Throw your hands up if you with it. Drop it.
โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง NPG Sport Channel กันนะครับ โดยวันนี้ครับผมก็จะมาคุยหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเมื่อคืนนี้นะครับผม โดยผมครับจะเรียบเรียงมาทั้งหมด สาม คู่จาก แปด คู่ครับ โดยคู่แรกครับ ก็ต้องพูดถึงคู่ระหว่าง เอ ซี มิลานครับพบกับลิเวอร์พูลโดย เอ ซี มิลานครับเขาพวกพวกเขาครับกลับมาจากแชมเปี้ยนลีกในรอบ เจ็ด ปีเลยนะครับผม ซึ่งเมื่อคืนนี้ครับมีอะไรเกิดขึ้นในเกมมากมายเลยครับ เปิดมาไม่กี่นาทีครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยิงขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลเป็น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มันแฉลบ แต่ว่าทางยูฟ่าเขาบอกว่าเป็นการทำ เป็นการทำเข้าประตูตัวเองนะครับผม ต่อมาครับนาทีที่ประมาณที่ สี่สิบ นะครับเลบิดครับยิงตีเสมอให้กับเอซีมิลานเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผมยิงปั่นโค้งๆบอลเลียดพื้นนะครับผม จากนั้นไม่พอครับ เอซีมิลานครับได้ ลูกยิงขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากดีอาร์นะครับผมที่เลบิดครับจ่ายไปให้โล่งๆดีอาร์แล้วได้ยิงโล่งๆประตูอาริซอนหลุดออกจากกรอบเขตโทษมาครับ ก็เอซีมิลานครับขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับลิเวอร์พูลครับได้ลูกยิงตีเสมอจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับซึ่งก่อนหน้านั้นได้พลาดจุดโทษไปนะครับผม เท่านั้นยังไม่พออีกครับ ก่อนจะจบเกมประมาณนาทีที่ หกสิบนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลครับได้ซัด หน้าหน้ากรอบเขตโทษครับยิงไกลเข้าไปเสียบมุมดิ่งครับทำให้ลิเวอร์พูลครับจบเกมชนะ สาม ประตูต่อ สอง นะครับผม คู่ที่สอง อินเตอร์มิลานพบเรอัลมาดริดโดยคู่นี้ครับผมคิดว่าดูทรงแล้วน่าจะเสมอครับแต่ผลไม่เป็นอย่างที่คาดคิดเอาไว้นะครับผม ซึ่งคู่นี้ครับเรอัลมาดริดจบด้วยผลชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของโรดริโกในนาทีที่ แปดสิบเก้า ถือว่าเป็น super sub ที่แท้จริงเลยนะครับผมทำให้เกมนี้ครับอินเตอร์พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับผม คู่ที่สาม MANCHESTER CITY พบอาร์เบไลป์ซิกโดยคู่นี้ครับผมดูจากทรงแล้วเกมรุกน่ากลัวทั้งคู่ครับแต่เกมรับของอาร์เบไลป์ซิกยังน่าเป็นห่วงครับผมเลยคาดเดาว่าแมนซิตี้น่าจะชนะ สามศูนย์ ครับ แต่ผลอย่างที่คิดเอาไว้ครับก็คล้ายๆครับเพราะว่า MANCHESTER CITY ครับชนะอาร์เบไลป์ซิกไปถึง หก ประตูต่อ สาม ก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับผมโดยเกมนี้ครับขึ้นประตูประตูแรกเกิดขึ้นจาก MANCHESTER CITY จากแจ็คกิลลิกครับเปิดเตะมุมมานาธานอาเก้ครับได้โขกเน้นๆขึ้นนำเป็น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผม ต่อมาหลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับ MANCHESTER CITY ได้ขึ้นได้ลูกขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อศูนย์จากการทำเข้าประตูตัวเองของอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับอาร์เบไลป์ซิกครับไล่มาเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งจากเอ็นคุนคูครับได้โขกเน้นๆครับขึ้นนำเอ้ยไล่มาเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ต่อจากนั้นครับสามลูกที่ สามหนึ่ง ก็มาถึงครับ จากริยาดมาเลยครับซัดจุดโทษยิงสามเหลี่ยมก็ถือว่าคมจริงๆนะครับผม ต่อมาครับเอ็นคุนคูครับไล่มาเป็นสี่ สามประตูต่อสองนะครับผมก็ถือว่าเขาเกือบได้ลุ้นแฮตทริกครับ ต่อจากนั้นครับ MANCHESTER CITY ก็ได้ลูกยิงทิ้งห่างเป็นแจ็คกรีลิชที่ซัด ปั่นโค้งๆครับเน้นสามเหลี่ยมก็เป็นสี่ประตูต่อสองนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับเอ็นคุนคูครับแฮตทริกเขาได้เกิดกับ MANCHESTER CITY ครับ ได้ไล่มาเป็นสี่ประตูต่อสามนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับ MANCHESTER CITY ได้ลูกยิงทิ้งห่างเป็นห้าประตูต่อสามจากยูอากันเซโลที่ซัดหน้ากรอบเขตโทษแล้วยิงครับ บอลมันพุ่งแรงครับเสียบเข้า เสาด้านล่างครับเป็นห้าประตูต่อสามนะครับผมต่อจากนั้นครับ MANCHESTER CITY ได้ลูกยิงจากกาเบรียลเจซุสจบเกมเป็น MANCHESTER CITY ชนะไปหกประตูต่อสามนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง NPG Sport กันด้วยครับแล้วก็อีกห้าคู่ที่เหลือผมจะฝากผลไว้ในต่อจากนี้กันเลยครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try.